เบสคำสิงห์แชร์ภาพ พระเอกเกาหลี งานนี้วาสนาผู้ใด ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้แชร์คลิปวิดีโอของหนุ่มเกาหลี ซึ่งต้องบอกเลยว่าหุ่นแซ่บมากๆ ซึ่งหนุ่มคนนี้นั่นก็คือหนุ่มซงคัง พระเอกหนุ่ม ดาวรุ่งที่ล่าสุดได้หวนจอ ในซีรีส์เรื่อง My Demon รับบทเป็นปีศาจร้าย ซึ่งทำเอางานนี้คนที่ได้เห็นหุ่นแซบถึงกับใจละลายเลยทีเดียว ซึ่งสาวคนนั้นนั่นก็คือสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่แชร์คลิปวิดีโอนี้มาพร้อมกับระบุข้อความว่าวาสนาผู้ใดนอพร้อมอิโมจิรูปคน in love ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสาวเบสชื่นชอบผู้ชายที่หุ่นแน่นกล้ามบึก และมีซิกแพคแบบนี้ ขนาดหนุ่มซงคังหุ่นแซ่บขนาดนี้สาวเบสถึงขั้นแชร์ลง IG เลยทีเดียวค่ะ จนทำเอางานนี้ คนที่จีบสาวเบสอยู่อย่างหนุ่ม patrick ปวริศก็ยังเคยแซวสาวเบสว่าชื่นชอบหนุ่มที่เล่นฟิตเนสเป็นอย่างมาก นั่นก็คือหนุ่มแพทริกนั่นเองที่ดูชื่นชอบและเข้าฟิตเนสอย่างเป็นประจำ จึงทำให้เห็นว่าหุ่นของหนุ่มแพทริกดูหล่อล่ำบึกและแน่นๆแบบสุดๆค่ะ แบบที่สาวเบสเองก็ confirm มาแล้วว่ากล้ามแน่นมาก หลังจากที่ไลฟ์ด้วยกันที่ฟอร์ดไทยแลนด์ในครั้งนั้นก็บอกว่าแน่นมาก และหนุ่มแพทริกก็ดูเขินมากๆ ฉะนั้นตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าวาสนาใครกันแน่ก็คงจะเป็นสาวเบสละค่ะ ถึงไม่ได้หนุ่มซงคังแต่ถ้าได้หนุ่มดีต่อใจ อย่างหนุ่มชาอูหลง patrick ปวริศก็มั่นใจค่ะว่าสาวเบสก็ fulfill ได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ ตรงสเปคขนาดนี้เมื่อไหร่หนุ่มแพทริกจะทำคะแนนเต็มสักทีคะ มั่นใจค่ะว่าความคลั่งรักรอให้คู่นี้มาสาดอยู่นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ patrick ปวริศและซงคัง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ